สวัสดีครับมาพบกับผมนายนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟ
กำลังติดตั้งอยู่
Minecraft กับเพื่อนกันนะครับสามคน อีกคนนึงชื่อพูดเลย
ดิวครับ
แล้วอีกคนนึงชื่อ
ไอ้ครับ
ไม่ต้องทำเสียงหรอกเสียงปกติ
ไอ้เว้ย
เออ วันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ
ไอ้มันภาคสิบสาม
อ่ะเข้าเลยเข้าเซิร์ฟแก
ทำไม
เฮ้ยไม่ใช่เซิร์ฟนี้เอาชีวิตรอด
เอาเว้ยตั้งโคตรนานเลยแม่งกูรอโหลดเกมไปก่อนไหมฮะ จะตั้งไปเลยเซ่
โอ้ไม่นานหรอกว่ะ
ภาคสิบสามนะเว้ย
ใช่นี่ไหม
ห้านะเว้ย
กดไหนอะ
นี่สร้างเซิร์ฟวันนี้ เอาไปเฮ้ย
กดชอบกดไปแล้ว
นี่
เขายังไม่รับของขวัญหรืออะไรเลย
นี่นะครับเรากำลังเข้า
อืม แลกแฮะ
หวังว่าเซิร์ฟในหมายครับเขายังคงอยู่นะแป๊บเดี๋ยวไปเชื่อมต่อใครก่อนใครปล่อยอ่ะ
นี่นะครับเข้ามาแล้ว
อืม เล่นไวไฟ นี่
เอาเหรอ
นี่นะครับ ผมเข้ามาแล้วนะครับ
เนี่ยนะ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 มันน่าจะมีให้เหรอ
เหลือคุณบอยนะครับ
เนี่ยมันมากำลังมาแล้วครับ
ใช้เน็ตไหน
นะเห็นไหมมันเล่นได้กูบอกแล้ว
เนี่ย
มันนั้นกูเห็นใน YouTube เขาแลนกันได้ไงวะ
มันไม่ใช่ภาคชีวิตอะ
What the fuck มึงเปลี่ยนอะไรเหี้ยมึงเปลี่ยนเซิร์ฟเลย
แล้วก่อนนะครับผมกำลังออก
โอ้ย
แป๊บนึงนะความลำบากของผม
ไปเปลี่ยน
โอ้ย
เพื่อนของผมแทบจะต่อยผมเลยนะครับ
กู
ไปเปลี่ยนกิวก่อน
นี่นะครับ
อืม
นี่คือการอ้าวจะลบทำไมนะครับ
The Flash
เพื่อนของผมมันงูลบไปแล้วนะครับ
เองเขาเองเขาใช้ The Flash ได้
มันจะให้ผมสร้างเซิร์ฟใหม่
ไม่ใช่ดีกว่า
นี่อ่ะ
อ่านี่นะครับผมกำลังเข้าไปแล้วนะครับรอนะครับเพื่อนผม
เออครับ
เอ้
กำลังเข้า
ยโอ้ยไอ้เหี้ยกูเกือบเข้าสัตว์โอ้โห
อืมพูดอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนดูจะไม่ดู
<laughs>
คน
เล่นตลกเกิน
คนดูไม่ไม่กล้าดูไง
นี่ครับ ผมเข้ามาแล้วนะครับไอ้พวกเคียมอย่าดู
เยโด
<laughs> มึงมึงพูดเองว่าอย่าเข้าอ่ะเรามาเล่นกันเลย
ว่าไงเพื่อน
กูยังไม่เข้าเลยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอขุดนี่ไงเจอแล้ว
เนี่ยแหละซีดเฮ้ยมึงหน้าที่ไม้มึงมึงอย่าลืมหน้าที่ของมึงคือไม้
เดี๋ยวกูเก็บซีดให้มึงด้วยนะไอ้ไอ้เราเล่นภาคสิบห้าไง
เขากำลังเข้า
เออกูมันต้องเข้าทีละคน
ทำไม ผมรอเพื่อนช้าเพื่อนมาแล้วนะครับว่าไงเพื่อน
ชิตเติ้ล แป๊บกูหลังแหลก
อ้าว
นั่นมันไม่ใช่เขา
โมอันนี้ไอ้เอ้ย
เข้ามาแล้ว
โอ้ยเหี้ยดำปืดปือเลย
โกลเด้นเฟรดดี้ต่างหาก
โอ้
เดี๋ยวมันกูต่อยให้ดูอ่ะ
อ้าวว่าไงเพื่อน อ้าววันนี้เราจะไปผมขอไปขุดไม้ก่อนนะครับเฮ้ยตามมาเพื่อนเพื่อนตามมา
ว่าแต่
กูต่อยเหี้ยไอ้ก่อนจ้า
โอ้โหแม่งเจ๋งว่ะพกดาบไว้ไว้ข้างหลังด้วย
ใครอะ
เองไงเดียว
ไหน
อ่ะก็ Sword Art Online
นั่นน่ะน่ะน่ะพกพกดาบไว้ข้างหลังอ่ะไอ้เหี้ย
ก็ซอส ก็ซอส <laughs> ก็มันคือ Sword Art Online
ใครวะดูชื่อหน่อยดิชื่อติ๊บแต่หน้านี่ไม่เคยเหมือนเลย
เอาเพื่อนตามมาตามมาตามมา
โอ้ยเหี้ยกูแหลก
มัวตีอะไรกันเนี่ย
เขาไม่ได้ไม่แหลก
โกลเด้นเฟดดี้เอาใครออกไปเหรอ
ว่า เขาชื่อฟ็อกซี่นะ
นะ
เนี่ย
เหี้ยกู ชื่อกูเอง
แล้วเองเองลองหันมาตรงข้างซ้ายดิ
ไหนนะครับ อืม
ถ้าเองเห็นชื่อเขาเสียวขาว
เฮ้ยนั่นมันหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นี่ นี่เรายังไม่ได้สร้างอะไรเลยนะครับ
เฮ้ย
นั่นไงชัดเลย
ตามผมมาครับพี่ไอ
นี่มันเซิร์ฟอะไรวะ
กูไม่ได้ใส่เซิร์ฟ เอ็น พี ซี ด้วยถามบอยเลยเนาะ
เออ
เออ เฮ้ย เอ็งของเขาก็เคยเป็นเรื่องโคตรกวนตีนนะเขาเขาเขียนว่า Minecraft แบบตัวอักษรใหญ่
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนดูจะไม่ดูไอ้พวกขี้อ่ะ
มึงก็อย่าพูดดิ
อ้าวก็ได้เฟดดี้ไปนู่นแล้ว
ๆว่า
กูเข้ามาแล้ว
อ้าวเพื่อน
ใครออกวะ
กูหลุด
อ้าวก็ได้เฟดดี้ตัวนายเหมือนใบไม้เลยฉันแทบจะมองนายเป็นใบไม้เลยนะเพื่อน
แหลกชิบหาย
เดี๋ยวฉันขอไปขุดต้นไม้ก่อนนะ นายควร
โคตรแหลกอะ
กูว่ากูไม่เจอเซิร์ฟไอ้เหี้ยดิวเลย
เอ้า
ไม่เจออะ
รอแป๊บ
แม่งขโมยของ
กูเล่นเซิร์ฟที่
มันมันจะแลนยังไงอะ
กูเล่นเซิร์ฟทีไรนี่กูไม่ต้อง lag ทุกที
เริ่มใหม่กันไหม
เรื่องเพี้ยนแหละ หึ
เขามีคนออกโกลเด้นเฟดดี้ออก
โอ้ยเฮ้ย
จริงไหม
จริง
หลุดไง
อืม
เออดิ
กูก็ว่าไปงั้น
งั้นเล่นเซิร์ฟคนอื่นเถอะ
อ๋อก็มันก็มันอยู่ห่างเลย
ของเขาไม่เล่นไม่ได้วะแบบมันแหลกแล้วแบบจึก จึกเนี้ย
เขาขอลองบ้าง
มันเขาไม่เล่นเด้อมันแหลก
กดตรงไหนก่อนวะ บอยเข้าใน
เล่นเกมอื่นแล้วกัน
กดตรงไหนก่อนวะที่จะวิดีโอน่ะ
ฮะ
กดตรงไหน
กดละ
ที่จะถ่ายลง YouTube อะ
ก็ตัวเนี้ยโอ้ยเหี้ยกูเข้าผิด ขอโทษ
รู้สึกเจ็บหลังก็ข้างหลังไงไม่รู้อะ
นี่ น่ะมันเป็นอย่างเงี้ย
อะไรอะไรก็สองคนเด้อเขาสับเขามันแหลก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 แต่เล่นเกมอื่นนี่แม่งไม่แหลกนะคุณตีชิบหาย
บอกให้รู้
อ่ะเรา
ก็เจอ
เล่นเซิร์ฟเองแล้วกัน
กูเข้าเซิร์ฟมึงนั่นแหละ ฮะเราจะมาแรงกันสองคนนะครับเพราะพี่ไอบอกว่ามันแหลกเกิน
แต่ครับผมมันแหลกว่าแบบจึกแบบกว่าจะหันไปได้นะจึก
แล้วพี่บอยเราล่ะครับ
จึก
เรากำลังเข้าแล้วครับ
จึกกูรอแม่งกดกดวิ่งจึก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 ไปไกล
เข้าได้ไหม
อ๋อกำลังเข้าได้โอ้แม่งไวไฟเต็ม
เขาก็เต็ม
ดู สามขีดนู่นนี่เหี้ย
เอ็งเอ็งพูดถูกทำไมพี่เดียวเขาโง่จังวะ เขาไม่รู้รหัส Wi-Fi ของตัวเอง ตรงหน้าร้านก็มี แม่ง
เขาได้ขีดเดียว
กูไม่ได้ต้องสามขีดนี่เหี้ย
เอ้าบอยเองเอ้า
เขาได้เต็มเลย
กูกำลังเข้า
แบบพี่เอก
เห็นตัวกูไหม
เอกสารแล้วแบบฉับแบบ
ไม่เห็นอะ
ลอกกันแรงเจ็บ
มาบอกว่าจะเชี่ยหรือกำลังโหลด
นู่นไง
โคตรฮอตเย่
เดี๋ยวยัง เออมันก็มา
เขามองไม่ค่อยเห็นเลยอะ
เป็นเลย
ถ่ายลงยูทูบยัง
กำลังถ่าย ไง
รู้ไหมว่าทำไมเขาไปกินข้าวเขาเขาอิ่มแล้ว
อืม
นานจัง เข้ายัง
สามขีด สี่ขีดแล้วเว้ย
เขาเต็ม
ก็กูเต็มแล้วอะสี่ขีดก็คือเต็มของกูอะ
โคตรเจ็บขาเลยวะ
หนึ่ง
เดี๋ยวนั่งเล่น
มึงไม่มากูป่านะสัตว์อ้อมาแล้ว ก็เรามาแล้วครับ
ว่าไงเพื่อน
ก็ว่าไงว่าไงว่าไงโอ้ยเหี้ย
อืมตามตามมา
มึงจะตีกูแบบเหี้ยอะไร <laughs> กูเจ็บเลยไหม สัส
ตามมา
เออกูเริ่มเลื่อนอะไรอ่ะ
ฮะ
กูเริ่มเลื่อนละ มึงได้เปิดโหมดผีไหมน่ะ
เปิด
ว่าไง
ถ่ายลงแค่นี้ก่อนไหม
งั้นผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มันแหลกมาก
เฮ้ยมอจังวะ
ดังนั้นละบ๊ายบายนะคะสวยครับ
พิษพิษเอ็งรู้ไหมว่าทำไมเขาไม่